นะคะ วันนี้มาชิมขนมจีนซาวน้ำปลาร้าของเจ๊เบนซ์นะคะ ขนมจีนบ้านแพงนะ ชุดละ 30 มีเส้น แล้วก็ผัก พริกน้ำตาล น้ำปลาร้านัวๆ อื้อหือ กลิ่นแบบหอมติดมือคักเด้อ ว้า เทลงไปจ้ะ ให้หมดเลย นัวๆ เลย น้ำตาลนิดหน่อย เดี๋ยวชิมก่อน ชิมน้ำปลาร้าก่อน นัว ใส่บักพริกหน่อยนึง เรามีนี่ด้วย กระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียว หมากถั่วพูเหี่ยวๆ ฝักหนึ่ง <laughs> โอ้ ได้เยอะนะ 30 บาทนะ โอ้โห โอ้โห ทีแรกว่าสิไปลวกผักมาใส่อีก โอ้ ผักลวกแกให้เยอะแล้ว ไม่ต้องไปลวกแล้ว กินเลย มาค่ะ ซาวน้ำปลาร้านัวๆ นี่ กับกระเจี๊ยบเขียว น้ำปลาร้านัว จะออกหวานๆ นัวๆ หอมๆ ถั่วพูเหี่ยว ผักกาดจองลวกกับถั่วกะหล่ำ ถั่วฝักยาวแล้วก็กะหล่ำ แก่แล้ว อันนี้ยังอ่อนอยู่ อันนี้ไม่มีรสชาตินะ ไม่มีความขม จืดๆ แก่อีกแล้ว อร่อยมากค่ะ